สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาส่องดวงกันว่า ราศีไหนมีเกณฑ์ออกรถใหม่มีโชคเรื่องพาหนะในเดือนนี้กันบ้าง ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม สิบหก สิงหาคม ดวงดาวพาหนะส่งผลแรงมากใครที่เล็งรถไว้มีโอกาสได้ปิดดีลแน่นอน อาจมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือได้โปรพิเศษจากโชคฟ้า ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน สิบหก ตุลาคม ดวงการเงินมั่นคงและมีเกณฑ์ตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่เช่น รถยนต์ คนที่ขับรถเก่ามานานก็มีลุ้นได้เปลี่ยนคันใหม่ในช่วงนี้ ราศีมีน สิบห้า มีนาคม สิบสาม เมษายน มีเกณฑ์ออกรถเพราะความจำเป็นเช่นใช้ในการทำงาน ธุรกิจ หรือมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มต้องมีรถเพิ่มคันหนึ่งแน่นอน ใครอยู่ในสามราศีนี้เตรียมเอกสารให้พร้อมดูโปรให้ดีอาจได้รถในฝันมาครอบครองเร็ว นี้ แล้วคุณล่ะอยู่ในราศีไหนคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ